สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast วันนี้ผมกลับมาที่ Forestias วันนี้เนี่ยผมจะมาพิสูจน์ เรื่องของระบบความเย็นเทคโนโลยีที่มาใช้กับโครงการนี้ ถ้าจำได้เนี่ยผมเคยคุยกับ คุณเกชาธีระโกเมมาแล้วล่ะ
ครับ
ที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องผมเรียก คุณเกชาว่าเป็นเจ้าพ่อความเย็นเลยนะเพราะว่ามันเป็นวิธีการ
<laughs> ครับ <laughs> เขาก็เรียกกันอยู่
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่
และผมชอบมากเพราะว่าความเย็นเนี่ยเป็นหัวใจการที่จะมีชีวิตที่จะมีความสุขได้แต่ความเย็นของ
ฮะ
คุณเกชาเนี่ยเป็นความเย็นที่มาจากความทันสมัยและเป็นระบบที่เหลือเชื่อครับว่า
ฮะ
สามารถจะ
ฮะ
ไม่เห็นอุปกรณ์ไม่เห็นอะไรเลยนะแต่ว่ามันจะมาเป็นความเย็นโดยธรรมชาติวันนี้ที่เราเคยคุยกันครั้งที่แล้วยังไม่จับต้องไม่ได้คราวนี้จะมาเห็นของจริงเลยใช่ไหมครับคุณเกชาครับสวัสดีครับ
ฮะฮะ ฮะ ครับครับ ดีครับวันนี้ได้ไม่เห็นของจริงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุวิชัยครับ
ครับนี่เราอยู่ข้างหน้าคลับเฮาส์
ใช่ครับ ครับก็จริงๆคอนเซปต์อันหนึ่งของ Forestias คืออยู่เย็นเป็นสุขครับ
อยู่เย็นอ๋อ
ฮะฮะตอนนี้ถ้าเราอยู่แต่ในห้องแอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับ
อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ร้อนก็ไม่เป็นสุขเท่าไหร่
<laughs> ครับก็คือเอาพื้นที่ตรงกลางๆเรียกว่าให้เรารู้สึกว่าเย็นสบาย บางครั้งก็พอสบาย โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์หรือเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่ได้เหมือนกับอยู่ในห้องแอร์
ครับ
เพราะว่า Forestias เนี่ยมีคอนเซปต์ว่าอยากให้คนเนี่ยได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติอยู่ในป่าอยู่ร่วมกับธรรมชาติงั้นเนี่ยถ้าเราอยู่แต่ภายในห้องแอร์มันก็เหมือนกับถูกเราปิดกั้น อยู่ในห้อง นั่นคือในห้องนี่คือนอกห้อง ทำยังไงที่ให้เรามันมีความเชื่อมโยง
ใช่
เราพื้นที่ภายในพื้นที่ภายนอก
ครับ
ที่นี่จะมีคุณสมบัติพิเศษลักษณะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้คงได้พาคุณสุทธิชัยเดินเที่ยวชมแล้วครับ
อยาก ให้ชี้ให้ดูเลยว่ามันมาจากไหนเย็นยังไงเนี่ยนะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีมันช่วยยังไงการออกแบบเนี่ย
ครับ
มันคือการทำให้ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ยังไง
ใช่
แล้วเข้าไปดูข้างในไหมครับ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
พอเข้ามารู้สึกเย็นเลยเหรอ
ครับครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้บอกเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่าที่นี่ก็เหมือนกับคลับเฮาส์ปกติโดยทั่วไปก็เป็นห้องปรับอากาศนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้คลับเฮาส์แบบไม่ปรับไม่ต้องเปิดไม่ต้องเดินเครื่องปรับอากาศก็ได้
ครับ ไม่มีเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีเครื่องปรับอากาศเลยเหรอ
เรียนตรงๆว่ามีเครื่องปรับอากาศด้วยแต่เพราะว่าอันนี้มันเป็น multifunction มันอาจจะว่าจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้างานเลี้ยงงานแต่งงานคนจะเยอะมากเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องปรับอากาศช่วยแต่ปกติใช้งานปกติโดยประจำวันเนี่ยไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศก็ได้ก็เย็นแล้วเย็นเพราะว่าพื้นครับคุณสุชัยจับได้
อ๋อ เออจริงนะ
นะครับครับพื้นนี้มันจะเย็นนะฮะ
มาจากไหนเนี่ยความเย็นของพื้น
เราฝังท่อไว้ครับฝังท่อไว้ในพื้นในต่างประเทศเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า
อ๋อ
floor heating แต่ของเมืองไทยเราเนี่ยเราก็ถือ
For cooling
adapt เป็น floor cooling แทนเดินท่อลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อ
เอาความเย็นเนี่ยท่อความเย็นเนี่ยฝังลงไปในพื้นเลยแล้วก็ให้น้ำเย็นเนี่ยวิ่งในพื้นก็จะทำให้พื้นที่จะเย็นอุณหภูมิประมาณ
ครับ อ๋อ
26-27 องศา C ไม่ได้ถึงกับเย็นเจี๊ยบ
อ๋อ ครับ
บางคนก็กลัวว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดถอดรองเท้าเดินแล้วรู้สึกว่าจะ
ไม่นี่ไม่นี่เย็น
พอ 26 27นี่มันไม่กำลังดีครับครับ
กำลังดีกำลังดีครับอืมอืม
แล้วถามว่า26 27นี่เย็นพอไหม
ครับ
พอ
พอ
ความจริงไม่ใช่แต่ที่นี่ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
หลายคนที่เคยไปเที่ยวที่ตลาดนัดศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะมันจะมีพื้นที่ใหญ่ประมาณ 20,000 ตารางเมตร
ใช่ใช่
เหมือนกัน
อืม
ที่นั้นไม่เห็นเครื่องแอร์เหมือนกัน
อืม
ครับครับก็สามารถจะจัดงานจัดอะไรได้ครับ
อืม ความเย็นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยมันจะแพร่ขึ้นไปข้างบนยังไง
เอาไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
ถึงระดับศีรษะเราเท่านี้เอง
อ๋อเหรออ๋อคุม
ครับ
control ได้ควบคุมมาอยู่ในระดับนี้
มันเป็นลักษณะทางคุณสมบัติของเขาอยู่แล้ว ครับมันเป็นลักษณะเขาเรียกทางด้านศัพท์ทางด้านวิศวกรรมนี่เรียกว่า
อืม
radiant cooling
radiant มี
ครับกับเรื่องของการแผ่รังสี
อืม
นะครับแต่อันนี้เป็นจะเรียกว่ารังสีเย็นก็ได้
อืม
แล้วก็รัศมีทำการเขาประมาณนี้ประมาณศีรษะเราแค่นี้
ครับ
แล้วก็มันประหยัดพลังงานเพราะว่า
ถูกต้องมันไม่ต้องไปใช้แอร์เหนือเราที่ไม่จำเป็นอืม
ไม่จำเป็น เพราะว่าเรายืนอยู่แค่นี้
อืม
ก็ประมาณศีรษะเราเย็นพอแล้วนะครับแล้วลักษณะการทำความเย็นคือ360องศารอบตัวเราเลย
อืม โอ้
เพราะว่าเขาเย็นรอบตัวเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะคลายความร้อนให้กับพื้นที่มันมีอุณหภูมิต่ำกว่าร่างกายเรา
เออ ครับอืม
เป็นการถ่ายเทความร้อนแบบการแผ่รังสีเราเนี่ยแผ่รังสีให้กับเขา
อืม เออใช่
พอเราแผ่รังสีให้กับเขาเราก็สูญเสียความร้อนเราก็เลยรู้สึกว่าเย็น
อืม อืม อ๋อตรงนี้นะเราไม่
ครับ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 
ลืมคิด เราแผ่ความร้อนออกไปก็เลยรู้สึกเย็น
ใช่ครับอันนี้เป็นวิธีการทำความเย็นที่ประหยัดพลังงานมาก
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวแอร์รั่วเหมือนกับห้องแอร์ทั่วไป
อ่าใช่ใช่
เปิดประตูทิ้งได้เลยคือห้องนี้ถ้าห้องนี้เหมาะกับการเล่นโยคะมาก พอเล่นโยคะเนี่ยได้ดีเนี่ยมันต้องจิตใจด้วย mental ด้วย
ต้องนิ่ง
mental นี่ก็คือว่าถ้าเล่นโยคะดีเนี่ย มันก็ต้องเล่นในพื้นที่โล่ง
ใช่
แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราเล่นโยคะในพื้นที่โล่งถึงจะอยู่ในร่มนะ
อืม
บางทีมันก็ยังร้อนเกินไป
ครับอืม
แต่ในนี้เนี่ย เรียกว่าถ้าเราอยากจะสัมผัสธรรมชาติหรือว่าจะเล่นโยคะผมก็แนะนำว่าเปิดประตูเลย
แบบประตู
ไม่ต้องเปิดแอร์ นะครับแล้วเล่นโยคะในนี้จะพอดีเลย
อ่าฮะ อื
เล่นโยคะพื้นนี่
ม
perfect เลย
กำลัง อุณหภูมิพอดีไม่เย็นไป
เพราะเล่นโยคะส่วนมากเราจะนั่งกันนอนกับพื้นด้วย
ถูกต้องถูกต้องอ่าฮะครับ
perfect เลย เย็นเย็นเย็นสบายได้ยินเสียงนกเสียงไม้ได้ยินเสียงปลา
อืมโอ้
ได้สัมผัสอารมณ์ธรรมชาติโอ้เล่นโยคะกับธรรมชาติโดยที่เรารู้สึกว่าไม่ร้อนอันนี้ perfect
โอ้ อืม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 
ดีมากห้องนี้ผมว่าเหมาะกับการเล่นโยคะมาก
ซึ่งความเย็นข้างล่างเนี่ยมันผลิตมาจากไหนอย่าง
ก็ CUP
CUP
คุณสุริชัยจำคำว่า CUP ได้
ครับครับครับอืมอืม CUP
ครับครับครับทั้งหมดนี่มาจาก CUP ว่าคือ
อ๋อ
step ต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องพาคุณสุริชัยไป
อืม
CUP
ไปดู CUP ว่าตรงแม่เนี่ยนะตรงที่สร้างความเย็นเนี่ยนะ
มันเป็นยังไง
มันพองถ่ายมายังไง
แล้วคราวที่แล้วเราได้คุยเรื่องถังน้ำเย็นมหัศจรรย์อ่ะ
ใช่
คราวนี้คุณสุริชัยตอนนี้ถังน้ำเย็นกำลังเริ่มเติมน้ำแล้ว
อ๋อฮะ
ครับครับเดี๋ยวสักปลายเดือนนี้เราก็จะเริ่มเดินเครื่องแล้วนะ
ถังน้ำเย็นอืมอืมครับ
ใช่ใช่ก็จะได้เห็นถังน้ำเย็นจะเห็นระบบว่า ต้นตอที่ผลิตน้ำเย็นมาให้กับโครงการ The Forestias ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อคือเป็นแหล่งที่มาแหล่งใหญ่เลยเนี่ยนะ
ครับ โอ้ยเดี๋ยวคุณสุชัยไปดูแล้วจะรู้สึกว่าอลังการมาก
<laughs> ในหน้าร้อนมันช่วยหน้าหนาวหน้าเย็นเนี่ยมันปรับด้วยตัวมันเองไหม
มีเซ็นเซอร์ แน่นอนมีการควบคุมอุณหภูมิก็คือควบคุมอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ประมาณ26
อ๋อ
27แถวเนี้ย
อ๋อคือมันจะอยู่แบบนี้ไม่ว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงก็ตาม
ฮะ ฮะฮะมีเซ็นเซอร์มีตัวควบคุม
อ่าฮะอ่าฮะครับแต่ว่านี่คือห้องเป็นห้องและในบ้านล่ะที่คนอาศัยอยู่เนี่ยระบบความเย็นเป็นยังไง
ฮะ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  ครับเดี๋ยวไปดูก็ต
อยากให้พาไปดู
รงห้องนั่งเล่นนะ
อ่าฮะ
บ้านที่โครงการมาเบอรี่เนี่ยในห้องนั่งเล่นเนี่ยมีระบบอย่างนี้เหมือนกัน
มัลเบอรี่ เออเนี่ยผมอยากไปดู
เพราะว่าเราบอกว่าอยากให้บ้านนี่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ใช่
นี่เข้ามาในบ้านนี่ คือจะได้ความเย็นทันที
อ่าเดี๋ยวพาไปสัมผัสกันหน่อยครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เรามายืนอยู่ข้างหน้าของบ้านตัวอย่าง
ครับ
มัลเบอรี่
มาเบอรี่ครับ
ครับแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงเคาะเคาะเคาะนี่ก่อสร้างยังดำเนินการอยู่นะครับ
ครับครับ
ตอนนี้เร่งให้ทัน แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณเกชาพาไปดูก็คือระบบความเย็นในบ้าน
ครับ
ว่า มันจะมีความสุขมากถ้าเรารู้สึกว่า อยู่ในบ้านเนี่ยจะเปิดไม่ต้องเปิดแอร์แต่ว่ามันเย็นได้
ครับ ครับ
แล้วมันมีอุณหภูมิที่ควบคุมได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ลองพาไปดูของจริงสิครับ
เชิญเลยครับ นี่ดูเหมือนผนังธรรมดาสวยงาม
ใช่ใช่ใช่กำแพงกับผนังสวยงามปกติแต่
นะครับ ครับ บ้านบาร์เบอรี่เนี่ยไม่ จะพิถีพิถันเรื่องการใช้งานในระยะยาว
อืม อืม
นะครับปัญหาของบ้านปกติโดยทั่วไปคืออะไรครับ
อืม
พวกท่อห้องน้ำ
ใช่
เดี๋ยวมันก็ตันเดี๋ยวมันก็รั่ว
ใช่
ซ่อมก็ซ่อมยากแล้วซ่อมทีก็แบบเฟอร์นิเจอร์เสียหาย
อืม
ที่นี่ท่อไม่มีอยู่ในบ้าน
อืม
ท่ออยู่นอกบ้าน
อืม
อันนี้คือช่องท่อนะคือบางทีบอกว่าอันนี้คือช่องท่อ
ครับ อ๋อเราดูไม่ออกเลยนะเราดูนึกว่าเป็น
นี่ครับ ผมเปิดให้
ผนังปกติ
ผมแง้มให้ดู
งั้นไปดูนิดหนึ่ง อ่าโอ้นี่ท่ออย่างนี้หมดเลย
แนบเนียนมากเลย
อ๋อ
นะครับ
ครับแสดงว่าการซ่อมดูแลบำรุงนี่ง่ายอยู่ข้างนอกบ้าน
เพราะฉะนั้น อยู่นอกบ้านหมด
อืม
นะครับช่างไม่ไปรบกวนในบ้านด้วยเพราะว่าเดี๋ยวช่างไปวุ่นวายในบ้าน
อืมอืมอืม ใช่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 
สกปรกนะ ซ่อมจากนอกบ้านแล้วดูสิครับโอ้โห <laughs> ดูสิครับเท้าทำนะฮะ
เออนั่นนะนั่นอืม
นี่ยังไม่ได้บอกว่าวัสดุท่อที่นี่นะครับ
อืม
ไม่คุณสุชัยจะไม่เห็นท่อ PVC เลยนะ
ไม่มี PVC อืม
ไม่มีเพราะว่า PVC ความเป็นจริงเนี่ยก็ยัง ในเรื่องของเชิงสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีวัสดุที่ดีกว่า
ใช่
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าแล้วก็
ครับ
วัสดุที่มีอายุคงทนที่นี่จะเลือกใช้วัสดุ
อืม อืม
ผ่าน RISC ศูนย์วิจัย RISC บอกมาแล้วว่าจะต้องใช้วัสดุอะไรที่มีอายุยืนนานแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นที่นี่จะเห็น
อ๋อ อืม
คือพิถีพิถันแม้กระทั่งวัสดุ
เรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญอืมอืมอืมนี่นี่
ครับครับครับ นะครับ เดี๋ยวคือถ้าเห็นเผลอๆเนี่ยจะเห็นไอ้ช่องท่อพวกนี้อยู่ที่นู่นที่นี่แต่จากนอกบ้านหมดเลยนะ
นอกบ้านหมดดู
แต่ว่าช่องท่อพวกนี้เนี่ยเรียกว่าทำ detail ได้ดีมากเรียกปิดเข้าไปเนี่ย
มันซ่อมอย่างเนียนเลยนะแน่อืม
ไม่บอกไม่มีทางรู้
ใช่เลย
ไม่บอกไม่มีทางรู้
ใช่เลยครับอืมเยี่ยมเลยครับอืมอืมอื
ครับครับ ครับเนียบเลยครับ เชิญครับ
ครับ ครับนี่เขาบอกว่าเป็นที่จอดรถนะครับผมก็ไม่เชื่อมันต้องสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยคือเป็นแนวคิดที่จอดรถที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เขายืนยันว่าที่นี่คือมาตรฐานที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วผมเห็นปั๊บมองไปมันมีอะไรเทสลาเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับที่นี่
ที่จอดรถ ก็บ้านทุกหลังมี โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
แล้วก็ มีโซลาร์เซลล์ที่มีแบตเตอรี่ด้วย
อ๋อเราใช้แบตเตอรี่ของเทสลา
เพราะว่าบ้าน ครับเพราะว่าทุกบ้านทุกหลังเนี่ยเรามีระบบไฟฟ้าเนี่ยสองระบบ คือระบบไฟฟ้าหลวงธรรมดากับระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ช่วยทั้งนั้นเรื่องประหยัดพลังงานด้วยและเป็นระบบไฟฟ้าสำรองด้วย
อืม
ถ้าเกิดไฟหลวงดับ ในบ้านนี้ยังมีไฟฟ้าใช้ที่ในส่วนที่จำเป็น
โอ
ครับก็จะได้ไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้
้ ครับ
นะ13 กิโลวัตต์อาว
มันเก็บไว้
ประมาณพอๆกับรถคันย่อมๆคันหนึ่งคันเหมาะกลางๆคันหนึ่ง
อื
ครับครับ
มครับนี่ไอเดียนี้ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะที่จะมีแบตเตอรี่
อ๋อไม่มีครับ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีเดี๋ยวผมให้ ค่อยๆจะพาเดินชม
เออ
นะครับมีระบบสำรองหมดก็คือว่าเรียกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยออกแบบ ว่าถ้าอันนี้เสียมีระบบสำรองแบบนี้
ทุกอย่างมีสำรอง
ปั๊มน้ำด้วยนะครับ
อืม
ปั๊มตัวนี้เสียมีปั๊มแบบนี้ยังมีปั๊มน้ำธรรมดาปั๊มน้ำฉุกเฉิน
โอ
แล้วก็ระบบประกาศของบ้านหลังนี้สำหรับห้องนอนทุกห้องนอนเนี่ยถ้าไฟหลวงดับเปิดแอร์ได้
้ ครับ อืม
มัน
ไอ้ตรงนี้สำคัญ
ไม่มีที่ไหนมีคุณสุทธิชัย
ถ้าไฟหลวงดับนี่แวบๆชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยุ่งละ
เมื่อก่อนนี้เราคิดว่าไม่สำคัญ
อืม
ห้องนอนสมัยนี้เราติดแอร์ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าไฟหลวงดับเรานอนไม่ได้สิครับไอ้นอนไม่ได้นี่ก็เรื่องสำคัญเหมือนกัน
นอนไม่ได้ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
แต่ที่นี่เนี่ยถ้าไฟหลวงดับ ฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุเข้าไฟหลวงเกิดดับไปสักพักหนึ่ง
ดับ เป็นบ่อยเป็นบ่อย
แอร์ก็ดับด้วยแต่ที่นี่ไม่
อืม อืม
ห้องนอนแอร์ไม่ดับ
โดยอัตโนมัติหรือว่าเราต้องกดปุ่มหรือยังไงโอ้
อัตโนมัติเลย <laughs> อัตโนมัติเลย
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องดู
แล้วมุมนี้ผมดูราบเรียบแต่เห็นบอกว่าข้างในเนี่ยมันเป็นห้องเครื่อง
ครับก็ทุกบ้านมันก็ต้องมี ถังน้ำมีปั๊มน้ำ
ใช่
มีระบบพวกนี้
ครับ
นะครับ บ้านนี้ก็มีนะครับเป็นของทุกหลังก็จะมี
อืม
ระบบลักษณะนี้
ครับ
นี่นะอันนี้คือห้องเครื่อง
ห้องเครื่องดูไม่ออกเลยนะนี่เป็นประตูที่สวยงามมากเลย
นะ อยู่ในสถานที่แบบนี้ไม่งั้นเมื่อก่อนเนี่ยห้องเครื่องมันจะอยู่หลังบ้านอยู่อะไรที่แบบ
เออ ใช่ มืดมืดมาเหม็นเหม็นดำดำร้อนร้อน
ไม่ครับที่นี่ให้ความสำคัญ
โอ้ อืม
เพราะว่า จะสวยเฉพาะงานบ้านสวยอะไรอย่างเดียวไม่ได้
อื
งานระบบมันจะต้องได้มีมาตรฐานด้วย
ม อืมอืมอืม
งั้นที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องมาตรฐานของพวกระบบที่ใช้งานในบ้านด้วย
ครับมาแล้วลองเปิดดูซิว่าถ้าโผล่มาแล้วเป็นยังไง
ครับ ลองดูนะครับ
อ่า
กว้างขวางซ่อมบำรุงง่ายไม่เหมือนว่าไปอยู่ในซอกซอกซ่อมไม่ได้
เออ ไม่ได้เออ
ฮะ
เออเออ
ก็เราถ้าสมมติยัง มีรถราคาแพงๆมันก็ต้องซ่อมง่ายแล้ว
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
บ้านแพงๆก็ต้องซ่อมได้
ถูกต้องถูกต้องเออ
อย่างนี้ครับ
อ๋อนี่
ถ้าสะอาดสะอ้าน
ครับอืม
ซ่อมบำรุงง่าย
อืมอืมอืม
ไม่ได้ที่อับที่เหม็นที่มืดนะครับ
อืมอืมอืม ใช่
เครื่องสูบน้ำก็เป็นแบบ ยี่ห้อดีประหยัดพลังงานนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์
ครับ อินเวอร์เตอร์อืม
แล้วก็มีปั๊มสำรองเห็นไหมจะมี2ตัวนะครับแล้วก็
ครับอืมอืม
มีถังเก็บน้ำเรียบร้อย
อืมอืมอืม
นะครับ มีหม้อน้ำร้อน หม้อน้ำร้อนนี่เรียกว่าเป็นหม้อใหญ่
หม้อน้ำร้อน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติข้างบนเราจะอาบน้ำจะทำน้ำร้อนลงอ่าง
ได้เลยอ๋อ
สบายมากสบายมากถ้าเราใช้พวกเครื่องเล็กๆเนี่ยสมมติเราจะอาบน้ำร้อน
อืม
น้ำลงอ่างรอนานอันนี้ไม่เลยครับลงไปน้ำร้อนเหมือนโรงแรมเลย
ทันที อ๋อทันทีเลยมีอยู่ตลอดอืม
เหมือนโรงแรมเลย มาตรฐานโรงแรมเลย
ครับฉะนั้นเจ้าของบ้านถึงแม้จะไม่ใช่ช่างเทคนิคไม่รู้อะไรก็สามารถรู้ว่าปุ่มไหนต้องทำอะไรใน
นะครับ ครับครับ
อืม
ไม่มีอะไรยุ่งยาก
ไม่มีอะไรใช่อันนี้สำคัญครับไม่ใช่ว่าต้องรอช่างมาอีกชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับครับ
ตัวเองรู้แล้วว่าปุ่มไหนอะไรอย่างไรที่จะบริหารได้อืมอืม
ครับครับครับ ดูแลเองก็ได้ความจริงในโครงการ
อืม
The Forestias เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะมี หน่วยบริการกลางอยู่แล้วล่ะก็คือมี
ครับ
Emergency Service อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ถ้ามีอะไรก็เรียก Emergency Service ด้วยก็ได้ครับ
อ่ามี emergency service นี่เราเห็นข้างบนนี่คือท่อนี่ครับท่อนี้
ครับ ครับ ครับนี่คือท่อที่พูดให้ฟังนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าไม่มีท่อ PVC ทุกอย่างเป็นท่อแบบ
เออไม่มี PVC เลยนะ
ท่อเกรด A หมดนะครับอันนี้เป็นท่อโพลีโพรพิลีนอันนี้เป็นท่อเขาเรียก
อืม
PPR
อ
นะครับคือพวกนี้มาตรฐานสูงกว่า
ื ม
ปกติโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
แล้วตรงนี้อีกครับอย่างเงี้ยครับ คือรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยไม่ได้มองข้าม
อืมอืม
ไม่งั้นแล้วมันจะเข้าข่ายแบบสวยแต่รูปแต่จูไม่หอม
ถูกต้องเลยดูดีแต่ว่าพอเกิดเรื่องปั๊บโอ้ยยุ่งยากสลับซับซ้อน
อันนี้เห็นของเล็กๆเขาเรียก
ครับ
U-trap หรือ P-trap ดักกลิ่น
อยู่จ้ะ อืม ดับกลิ่นด้วยเออ
ดักกลิ่น คือบ้านหลายๆแห่งเนี่ย
อืม
หรูหราก็จริงแต่ของพวกนี้ไม่ได้ใส่ใจ
ใช่
ไม่มีตัวดักกลิ่น ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า
กลิ่นมีกลิ่น
บ้านเนี่ยปัญหาคลาสสิกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากลิ่นจากเขาเรียก floor drain
อืม
อันนี้ให้ความสำคัญมากแล้วมีการ protect กลิ่นจาก floor drain เนี่ย 2-3 ชั้นเนี่ย
อืม
สุดท้ายก่อนที่จะต่อเข้าระบบที่ตัวระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ย
ครับ
ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะต้องมีไอตัวพวก P-trap พวกนี้
อื
นะครับอยู่
มไม่มีกลิ่น
แล้วอยู่ข้างล่างนี่แบบว่าไม่ใช่มีอยู่แค่นี้นะครับห้องน้ำแต่ละห้องเขามีของเขาอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ปกติบ้านทั่วไปเนี่ยมีตรงนั้นก็เรียกว่าก็ดีสุดแล้วนะ
อืมอืม
ซึ่งบางบ้านไม่มีด้วย
อืม
ตามห้องน้ำก็มี
ครับ
สุดท้ายตรงสุดท้ายมีอีก
อ
เป็นเบิลเป็น
ืม
double นะฮะ
อืม
เนี่ยฮะอันนี้ของท่อส้วมอันนี้ของท่อน้ำทิ้ง
อ่า
นะแล้วอยู่เห็นแบบนี้ มีตัวทำความสะอาดอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยลงมาสมมตินี่จากนอกบ้านช่างเข้ามาใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย
ครับ
มีปัญหาจัดการตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะ
แล้วตัวเบิ่มเลยนะครับ
ครับ
คือจะเห็นว่า มันแบบได้มาตรฐานคือไม่ใช่เป็นแบบพีทแบบ อย่างนี้
อืม
นี่แบบ โหขนาดนี้
ใช่
งั้นก็คือเราคิดว่า แม้กระทั่งเจ้าของบ้านไปต่างประเทศ
อืม
ไปต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์
อ๋อ อืม
บางครั้งพอไปปุ๊บ น้ำที่อยู่ในพวกฟลอเดมันแห้ง แล้วกลิ่นมันก็จะขึ้น
ช่างเข้ามาในนี้ไม่ต้องเข้าไปในบ้านไม่ต้องมี
แต่เนื่องจากไอ้นี้มันใหญ่อะ
อืม
คือน้ำมันจะขังอยู่นาน
อืม
คุณไปอยู่เป็นเดือน คุณไปเป็นเดือน ก็ยังไม่มีกลิ่น
อืมอืมอันนี้สำคัญ
ให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้ ไม่งั้นโอ้โหเราไปเที่ยวกลับมาไปเที่ยวเมืองนอกแบบ กลับมาเข้าบ้านเสร็จ
เซ็งเลยเซ็งเลยทุกอย่างเละหมดเลยโอ้ยจะทำไงดีวะเนี่ยใช่ไหม
เซ็ก <laughs> ใช่ไหมฮะคือ
อืม
เห็นไหมครับใส่ใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ซึ่งสำคัญ
สำคัญมากสำคัญนี่คือคุณภาพมาตรฐานสากลเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอาละ
ครับ
จุดต่อไป
ฮะ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับ
อือหือ
เห็นไหมครับ
อือหือ
รางระบายน้ำปั๊มระบายน้ำ
อืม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  ครับ
นะครับมีเรียบร้อย
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะนี้เป็นที่จอดรถชั้นใต้ดินแล้วก็ทางลงที่จอดรถชั้นใต้ดินเนี่ยลงทางนี้
อืม อืม
นะครับเป็นแรมลงมา
อืม
คือที่นี่เนี่ย เนื่องจากเราอยากให้มองทุกอย่างเนี่ยเป็นเขียวหมด
ครับ
ฉะนั้นเราคือบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะบ้านสวยๆมองจากหน้าบ้านมา
อืม
เห็นที่จอดรถหน้าบ้าน
อืม เออไม่สวยไม่สวย
เพราะฉะนั้นอันนี้มองเข้ามาจะไม่เห็นรถไม่เห็นที่จอดรถ้
โอ นี่สำคัญนะ
มันลงมาข้างล่าง
เรามองไปข้างนี้ก็คือความเขียวต้นไม้
แต่บางครั้งเนี่ยคนจะห่วงว่าเอ๊ะถ้าลงมาอย่างนี้เนี่ย
อืม
จะป้องกันน้ำอย่างไง
ผมก็จะถามว่าเนี่ยตรงนี้มันต่ำใช่ไหม
ฮะ
น้ำเนิ้มเข้ามาฝนตกหนักเข้ามาเอาลงมาในนี้ทำไง
อันที่หนึ่งถ้ามันลงมาจริงจริงๆมันไม่ควรจะลงมานะ
อืม
มันลงมาถ้ามันลงมา
นี่ระบายตรงนั้นเลย
มีปั๊มสูบน้ำออกตัวเบอเริ่มเลยนะครับแต่จริงตรงก่อนทางลงเนี่ย
อ่า อืม
นะครับตรงทางนั้นนู้นเนี่ยเราจะยกระดับให้สูงกว่าปกติ เหมือนเป็นเขื่อน
อืม ครับ
นะครับคือสูงกว่าถนนน่ะ
อืมสูงกว่าถนนใช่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 อืม
ฮะ สูงกว่าถนนนะครับ แล้วค่อยไล่ลงมาคือป้องกันไม่ให้น้ำที่อยู่บนถนนเนี่ยไหลลงมาอยู่แล้วเพราะมันสูงกว่าถนน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเล่นลอดมาบ้างก็มีรางน้ำมีปั๊มเรียบร้อย
ผมเห็นเป็น slope เป็น slope ลงมา
ใช่ครับ
น้ำก็อย่าเล็ดลอดออกมาแต่ว่าเรามีอะไรกันเอาไว้ละ
โอ้ซึ่งเหลือเฟือ
อืมอืมอืม
ครับครับครับเรียบร้อย
อืมอืม
นะ ก็ป้องกันได้หมด
อืมฉะนั้นดูดี และมีประสิทธิภาพด้วยดูข้างนอกจะไม่เห็น บางบ้านนะที่จอดรถอยู่จอดอยู่หน้าบ้านเลย
ครับ ครับ
หรือหลังบ้าน มันก็เลยเป็นภาพที่เราไม่อยากมองแต่ถ้าเรามองไม่เห็นเป็นต้นไม้
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่จอดรถเป็นซ่อนอยู่ข้างในนี่
ดีกว่าดีกว่า
สุดยอด
เหมือนกับทุกอาคารออกแบบเหมือนกันหมด
ครับ
ที่จอดรถจะไม่มีลานที่จอดรถอยู่ข้างนอกเลยจะลงใต้ถุนตึกหมดเลย นะครับแบบเดียวกัน
ที่เขาเรียกว่า attention to detail
ครับ
คือให้ความสนใจกับทุกรายละเอียดเนี่ย
มี smoke detector มีระบบสปริงเกอร์
ครับ
ซึ่งบ้านของ Mulberry เนี่ย มีระบบสปริงเกอร์แบบถ้าว่า ฉีดน้ำอัตโนมัติถ้าเกิดไฟไหม้
อ๋อมันมีสปริงเกอร์น้ำ
ไม่มีนะครับไม่มี
ที่ไหนมี
บ้านใหญ่บ้านระดับไหนก็ไม่มี
ไม่มี
ที่นี่มี ตามมาตรฐานเลยนะ
สปริงเกอร์ทุกจุดที่
<laughs> ทั้งบ้านเลย มี smoke detector มีสปริงเกอร์ทั้งบ้านเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ไอตัว ไอที่เรียกว่า E เนี่ย
ครับ
อันนี้คือระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน
E
นะอันนี้ก็ต่างหากเลยคือระบบไฟฟ้าฉุกเฉินนี่เป็นระบบแยกต่างหากจากระบบไฟฟ้าปกติ
จุด
เนี่ยครับคุณสุชัยเดินเดินไปถ้าเห็นตัว E เนี่ยคือ
ตัว E นี่นะ
ไฟฟ้าฉุกเฉิน
Emergency นะ
Emergency
อ๋อ
ฮะ นี่ครับหัวสปริงเกอร์ เห็นไหมครับ
ครับ
นะครับ พวกนั้นก็พวก smoke detector
อื
เพราะฉะนั้นตรงข้างล่างเนี่ยความจริงแล้วเป็น
ม
ที่เก็บรถดีๆได้เลย
ใช่
มีแอร์ด้วยนะ
แอร์ด้วยเหรอ
มีแอร์ด้วยนะ
รถมีแอร์
เพราะว่าอย่างนี้คือบังเอิญลูกค้าหลายท่านบอกว่า แม้เนื่องจากมันใช้มัน space มันเยอะนะ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้เตี้ยอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็น man club
Man club
ลูกค้าหลายคนชอบ
อ่า
อยากจะได้ man club
Man club
อันนี้คือ man club ส่วนตัวเลย
ส่วนตัวเลย ว้าวว้าว
<laughs> ได้เลย
นี่ตอบโจทย์ทุกโจทย์ความชอบส่วนตัว
ฮะ
แล้วคนมาอยู่อย่างนี้รถก็ต้องแพงนะแม่อยากจะดูแลรถ
ถ้าอยากจะดูแลรถอยากจะเล่นรถก็ไม่ต้องไปต่างด่านเล่นรถ
ไม่ต้องแล้ว
อยู่ในนี้สบาย
ในนี้เลย
เป็นโลกส่วนตัว
<laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast